สวัสดีครับสวัสดีนะครับ นะครับห่างหายกันไปวันหนึ่งนะครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับหวยไทยนะครับเนาะเสียดายนะครับเนาะเสียดายเน้นไป59เยอะไปหน่อยนะครับมันก็ มีปัญหากับ6กับ9นะครับผมก็ว่าอยู่นะครับมันน่าจะมี6หรือ9นะครับแต่ผมไปเน้นเป็น9เนาะไม่คิดว่าจะมา6นะครับก็พลาดไปนะครับเนาะก็ เนาะเลขทูปที่ให้ดูไปนะครับ159นะครับงวดก่อนก็เป็น159นะครับงวดนี้ก็ให้159มาอีกเนาะไม่คิดว่ามันจะกลับหัวเป็น6นะครับอ๋อ พลาดไปนะครับก็ยังไงก็ รอดูนะครับในเดือนพฤษภาเนาะนะครับสำหรับในหวยไทยก็มา ลุ้นฮานอยดีกว่านะครับเนาะเมื่อวานก็ไม่ได้ลงให้นะครับเมื่อวานไม่ได้ลงให้ ผลฮานอยพิเศษนะครับออก707นะครับ90ธรรมดานะครับออก789 42ตัวเดิมเลยนะครับเนาะ VIP นะครับออก227นะครับ12นะครับ นะครับก็นั่นแหละครับก็เมื่อวานนี้ก็ไม่ได้ลงให้เนาะ <laughs> เหมือนจะไม่สบายนะครับก็อาจจะที่ขับรถมาไกลนะครับเนาะอาจจะยังไม่ได้พักผ่อนนะครับก็เลย ยังไม่ได้อยากลงคลิปนะครับแล้วก็เหมือนจะไม่สบายนะครับเมื่อวานนี้ก็เลย กินยานะครับก็เลยนอนพักผ่อนนะครับก็ ไม่เป็นอะไรแล้วนะครับเนาะนะครับก็บางทีมันก็ระแวงนะครับเนาะระแวงว่า เรา จะติดโควิดหรือเปล่านะครับบางทีก็ อย่าตามข่าวเยอะนะครับบางทีมันทำให้เราจิตตกนะครับเนาะ นะครับบางทีก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับโชคดีเนาะ นะครับยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับก็ที่ผมอยู่ชลบุรีนะครับก็คือน่าจะ นั่นเลยครับก็ถึง5 ทุ่มเนาะที่เขาบอกถึง5 ทุ่มถึง เนี่ยที่เขาเคอร์ฟิวเนาะยังไงก็14 วันหรือ15 วันนี่แหละนะครับยังไงก็คิดว่าก็น่าจะนะครับก็ขอให้สถานการณ์ดีขึ้นนะครับเนาะยังไงก็มาลุ้นฮานอยดีกว่านะครับเนาะหวยไทยพลาดไปนะครับสำหรับแนวทางในวันนี้นะครับวันที่17นะครับ ฮานอยพิเศษนะครับก็จะมีในเด่น9นะครับแล้วก็เด่น8เด่น9เด่น8เน้นรูดฟันนะครับตัวเดิมเลยครับ9นะครับถ้ามาแบบนี้นะครับก็คือจะมาตัวเดิมแล้วนะครับไม่เปลี่ยน ตัวใหม่แล้วนะครับก็คือจะเป็น9นะครับเด่น9ลูก9ฟัน9วิ่ง9นะครับก็ หวังว่าจะไม่มา6นะครับเนาะเนาะ9ก็คือ9จะไปกำหัวเป็น6อะไรเนาะครับเนาะ จับคู่8คู่นะครับก็จะเป็น92 93 94 95 82 83 84แล้วก็85นะครับเนาะ นะครับสำหรับในตัวกันก็คือ96เนาะ แล้วก็86นะครับ ส่วน3ตัวก็จะเป็น192 195แล้วก็185นะครับ นะครับรู้สึกว่า จะ มานะครับหวยฮานอยธรรมดาเมื่อวานนี้บางท่านก็นำเอาเลขยอดพระป่าเนาะไปจับนะครับ ก็เมื่อวานนี้ก็เป็น89เนาะเข้ามา89เลขเฮียงออก789นะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับนอยแรกถ้าถูกใจยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับก็ ยังไงก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับในการรับชมนะครับวันนี้หวยไทยนี่ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับหลังจากที่เข้ามา3งวดติดแล้วนะครับเข้า2ตัวนะครับเข้า2ตัวนะครับงวดก่อนเข้า3ตัวนะครับงวดล่าสุดไม่มาเลยนะครับเนาะโอ้แต่ก็เสียดายนะครับเนาะเสียดายให้59เนาะเป็น56เนาะ บอกแล้วก็เสียดายนะครับเนาะเสียดายเลขนะครับเนาะ นะครับไม่เป็นไรนะครับ ต่อไปเป็นฮานอยปกตินะครับฮานอยปกติวันนี้ก็จะเป็นในเด่น4นะครับแล้วก็เด่น5เนาะ เน้นรถฟันวิ่งตัวเดียวเลยนะครับมาแน่ๆนะครับตัวนี้นะครับถ้ามาตามสูตรนะครับเนาะถ้ามาตามสูตรนี่ตัวนี้ก็คือมา 100% แน่ๆนะครับวิ่งรูดฟันตัวเดียวนะครับก็คือ4วิ่ง4รูด4นะครับ สำหรับท่านไหนที่ผิดหวังจากหวยไทยนะครับนี่เลยครับ 4นะครับ4งวดนี้สำหรับฮานอยเนาะครับเนาะฮานอยปกตินะครับส่วน8คู่เน้นๆนะครับก็จะเป็น43 41 48 49 53 51 58แล้วก็59นะครับก็จะเป็นนะครับ ใน ตัว เน้นนะครับ8คู่เนาะ นะครับสำหรับในตัวกันนะครับก็คือ4 7นะครับแล้วก็50 3ตัวนะครับ3ตัวก็จะมี843บ่แมนครับบ่แมน948 953แล้วก็750เนาะนั่นแหละครับก็ ตัด3ตัวที่ผมให้ไปนั่นแหละครับเนาะถ้าใครทุนน้อยนะครับก็จับ3ตัวเมื่อกี้นะครับตัดไปเป็น2ตัวเนาะ จบไป2น้อยแล้วนะครับต่อไปเป็น VIP นะครับ VIP วันนี้ก็จะมีในเด่น0แล้วก็เด่น1นะครับ ก็วันนี้ฮานอยนี่ก็เน้นได้ทั้ง3นอยเลยนะครับถ้าถามผมว่าผมชอบนอยไหนที่สุดก็ต้องเป็นฮานอยปกตินะครับ เน้นรูปฟันวิ่งตัวเดียว0เนาะ จับคู่8คู่นะครับก็จะเป็น02 04 05 06 13 14 15แล้วก็16นะครับก็จะเป็น8คู่ที่ให้เน้นเนาะส่วนตัวกันนะครับก็คือ07นะครับแล้วก็17นะครับผม3ตัวเนาะก็คือ402 4 1 5แล้วก็4นะครับ06นะครับ นะครับก็จบไปแล้วนะครับก็พลาดหวยไทยไปนะครับมาสู้กันใหม่นะครับสำหรับหวยฮานอยนะครับเนาะผมคิดว่าก็นี่แหละครับเนาะเอาฮานอยดีกว่านะครับเนาะช่วงนี้นะครับหวยไทยนี่ ไปออกมันไม่ค่อยออกมาแบบนี้นานแล้วนะครับเนาะหวยซึ่งมัน เขาเรียกว่ายังไงล่ะออกเลขพี่เลขน้องนะครับเนาะก็คือ1 2 2 3 3 4 4 5 5 6นะครับ5 6 7 8นะครับออกมาเรียงแบบนี้นะครับก็ นั่นเลยครับเนาะว่ากันใหม่นะครับในงวดของเดือนพฤษภาเนาะสำหรับในหวยไทยก็ยังไงก็ขอให้สมาชิกทุกๆท่านนะครับโชคดีกับฮานอยนะครับในวันที่17นะครับเนาะถ้าในคลิปนี้หากมีวาจาใดนะครับเอ่ยไปไม่เหมาะไม่ควรผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยทุกๆท่านด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ